สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับน้องทรัพย์มงคลนะคะ ตอนนี้นะคะ น้องทรัพย์มงคลก็ มีอาการนะคะ ท้องอืดก็มาอยู่โรงพยาบาลนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้น้องทรัพย์มงคลด้วยนะคะ สงสัยนะคะ น้องก็มีอาการง่วงนอนนะคะ ยืนนอนหลับอยู่นะคะ ยืนนอนนะคะอยู่นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าเป็นกำลังใจให้นะคะตาอวยทรัพย์มงคลต่อๆด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็ ท้องอืดก็ยังตึงอยู่นะคะ ก็ พอดีนะคะ คุณหมอก็มาล้วงนะคะ มาล้วงนะคะ ดูแล้วนะคะ แต่ก็นะคะ
ไม่รู้ผมผมก็ไม่เป็นเกนะ
ล้วงเข้าไปยังไม่ถึงนะคะ
ไม่เคยให้
พอตอนนี้ก็ ไม่นะคะ ยังไม่ทานหญ้าทานอะไรนะคะ ทานหญ้าทานอะไรก็ยังไม่ทานนะคะ
นั่นแหละครับของใครใช่แล้วแต่ผมยิงผมไม่เคยทำนะ คนละสูตรมันคนละไปนั่น เขา ถ้ามันเป็นเลย ถ้ามันเป็นเลยครับ มันทำยังไงมันก็ ต้องต้อง
คุณหมอก็นะคะเดี๋ยวจะดูขั้นตอนนะคะ
เออมันเป็น
เดี๋ยวก็
การถ่ายโทษ
อ่าถ้านะคะ เดี๋ยวมีนะคะควานช้างนะคะเพื่อนช้างด้วยกันนะคะ
เขาถ่ายโทษ พระ
เขา
พระเป็น
อ่ามาเยี่ยมนะคะ
ครับ
ก็จะพานะคะทรัพย์มงคลนะคะ
ถ้าพูดก็ไม่เป็นไร
เดินนะคะ เดินให้นะคะลำไส้นะคะ เขานะคะ ขยับนะคะ
แต่ถ้ามัน
ก็ตกมันอยู่นะคะก็ตกมันอยู่นะคะก็เข้าไปนะคะใกล้นะคะ
เข้าได้จับได้ยึดได้ มันก็จะ หาเร็วหน่อยนะ
คนเดียวนะคะไม่ได้นะคะ
ถ้าเป็นมันก็
คุณพ่อคุณแม่จ๋าถ้าเกิดว่านะคะ
ช้าหน่อยเพราะว่าเราคนคนน้อยเราเยอะ
อ่าเขาไม่มีอาการตกมันนะคะ
คือต้องชนะทีเดียว
ครับคือเราคือเราไม่ต้องรอใครนะเรารักษาไปเลย
ก็นะคะเข้าไปนะคะแต่นะคะตาควานก็เข้าไปได้นะคะ แต่ตอนนี้ก็ตกมันอยู่ก็เลยนะคะ
เดินไปปล่อยไปคิด งานรักกัน
เข้าไปนะคะ คนเดียวนะคะไม่ได้นะคะ
ลองดู
ต้องใช้นะคะ ควานนะคะ หลายๆนะคะท่านนะคะ
เข้าไปได้มันยากอยู่เหนื่อยแล้วแต่จะจะจะนานหน่อยนะ ทำตัวมาเองรักษาแล้วดี แต่ว่าใครเข้าก็ทำอยู่เมื่อวาน ใครเข้าไปก็ทำอยู่
เอาแล้ว ถ้าคนร้าย มันกลัวอยู่ กลัวเข้าไป
เป็นกำลังใจนะคะ ให้นะคะต่อด้วยนะคะทรัพย์มงคลด้วยนะคะกดกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ต่อต่อด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า น้องคงจะ
คนที่เรากู้มัน
คงจะมีอาการง่วงนอนนะคะ ก็
ไม่เป็นไร
ยืนนะคะ ยืนหลับตานะคะแต่ตัวน้องก็ยังถูกอยู่นะคะ
เดี๋ยวมันรอดูว่าคน ไม่เป็นไรนะ มีงานมีการอะไรไป ไอ้ปีไม่ได้ ก็ลงเรียนปีแล้วผมขี่ไม่ได้เลยกลัวยังกลัวกลัว
ไอ้ต้นไอ้ต้นตัวเราก็ทำอะไรมันไม่ได้
ท้องก็นะคะ ท้องก็ยังตึงอยู่นะคะตอนนี้นะคะก็ยังตึงอยู่นะคะ
ที่ เพมาที่มึงพูดอยู่ ไก่ขาว เล็กเพลงเลี้ยงทางใกล้
ดูรอดูรอคุยโบดูรอที่ คุยโบได้ เออจากมาแต่นะคุยโบ
ทางการ
สำหรับคลิปนี้นะคะยายก็ขออนุญาตนะคะ ฝากกดไลค์นะคะกดแชร์กดติดตามช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับนะคะต่อต่อนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะยายก็ขออนุญาตนะคะลง แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวนะคะก็มาเจอคลิปหน้ากันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
รักษาไง